คลิปนี้เราก็มาอยู่กับกัปตันในห้อง Eternity แล้วก็ Celestial นะครับ เริ่มมาผมก็จะมาเป็นฝั่ง Defense ก่อนนะครับ ผมก็เลยขึ้นมาเล่นตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่ามันจะมีใครขึ้นมาเล่นตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็มี Adam Warlock มาจริงๆด้วย แต่ว่าตรงนี้เขามีแบบ skill heal ตัวเองนะครับ ก็เลยทำให้เก็บเอาไปไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเช่นแบบลูน่าผมคิดว่าผมน่าจะเก็บเขาได้นะครับเมื่อกี้ แล้วก็ด่านนี้นะครับเป็นด่านดัน payload อย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องแบบไปยึดพื้นที่เพื่อปลดล็อก payload นะครับ เห็นอดัมโล่งก็จะมาเก็บอดัมก่อนนะแต่ว่าเขาวิ่งกลับมาเติมกับทีมเขาแล้ว เราก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมจะวิ่งเข้าไปเก็บเลือดในห้องนั้นด้วย แต่ว่าไม่ทันพอดีครับ ตายไปก่อน โดน damage เยอะมากเมื่อกี้ ทั้ง Punisher ทั้ง Hela แล้วก็ Star-Lord นะครับ ฝั่งนั้นเนี่ยเขาเล่น DPS 3 ตัวเลยนะ แล้วก็มีแทงแค่คนเดียวนะครับ เป็น Doctor Strange ทำให้ damage เนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะ ตรงนี้ก็ไปล้วงแนวหลังนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่า ทีมเขาอยู่กันเยอะนะครับ แล้วก็ทีมเราเนี่ยยัง reset กันมาไม่หมด เพราะงั้นถ้าผมเข้าไปก็จะเป็นเป้านิ่งแน่นอน ตรงนี้เขาแนเกอร์เรา ulti มาช่วยเติม damage แล้วก็ช่วย heal ให้นะครับ แล้วก็เก็บ Punisher ไปได้เพราะว่า support เขาไม่ได้ heal นะ อาทำมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไปเก็บเขาต่อเลย จริงๆเนี่ยเกือบตายเองแล้วนะ แต่ว่าเขามี passive เกิดอยู่นะครับอดัม แต่ไม่เป็นไรในเมื่อแบบเขายังเล่นโซนหน้าบ้านนะถ้าเขาจะเกิดก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เขายังไม่ได้มา contest ตรง payload ด้วย เกมนี้นะครับผมก็จะมี Iron Fist เนี่ยเป็นตัว dive เข้ามาคอยช่วย dive แนวหลังด้วยนะ ทั้ง DPS ทั้ง Support เลย แต่หน้าที่หลักๆเนี่ยผมน่าจะต้องไปโฟกัสพวก Hela กับ Support นะครับ เพราะว่า Hela ฝั่งไหนเขาฟรีนะครับ แล้วก็ Support ก็ฟรีด้วยเหมือนกัน จริงๆฝั่งนั้นคนที่เล่นเป็น Hela ครับเขาเล่นค่อนข้างดีเลยนะ หลายเกมแล้วที่ผมเจอเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็อยู่ทีมผมด้วยเนี่ย เหมือนจะเคยเจอกันในตอนอยู่ห้อง GM นะครับ Punisher เขาฟรีนะครับ ไหนเขาจะตายแล้ว
Target the Hela, target the Hela. Target Hela, target Hela.
ทีมก็บอกให้ไปเล็งเฮล่าก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ Punisher ตายไปแล้วแล้วก็เขาฟรีด้วย จริงๆมันก็ควรจะ target เฮล่าแหละ เพราะว่า ตัวมัน damage หนักอะ จังหวะนี้เฮล่าก็ตายไปแล้วนะครับ Punisher เปิด ulti มาผมก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบก่อนนะครับ ไม่อยากอยู่ในพื้นที่เปิดโล่งนะ ไม่งั้นโดน ulti เขา burst ตายแน่นอน
Portal, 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 portal.
เตอร์ฝั่งนั้นเขา portal มานะครับ แต่ว่าทีมเขาเนี่ยยังไม่ได้เข้า portal มาด้วยนะ ผมก็จะมาแบบ ห่วงเขาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้โชคดีนะครับที่เรามี ulti support มาช่วยเล่นด้วยเนี่ย ไม่งั้นเราอาจจะตายได้ หลังจากที่โดน ulti ด็อกเตอร์ไปผมก็ต้องรีบเปิด ulti สวนเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทีมจะตายก่อน
Nice one, nice one.
แล้วก็กลายเป็นว่าเรากันเกมนี้ไปได้ครับ เกมแรก มาต่อในราวที่2เลยครับ จริงๆผมจะชอบวิ่งขึ้นมาเล่นตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ลงมาเล่นห้องข้างล่างนี้นะครับ มันจะได้แบบไปล้วงแนวหลังได้เลยนะ ดีครับที่แบบมี Iron Fist คอยมาเล่นด้วยเนี่ยทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นได้เยอะเลย แบบไม่ต้องไป dive คนเดียวแล้วก็มี damage เติมด้วย ทั้งแมกนีโตด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่แบบเก็บเฮล่าไปได้เนี่ย ก็มีแมกนีโตเนี่ยคอยช่วยยิงปิด damage ให้ ตรงนี้เราเสีย sup ไปคนนึงครับ จะพุ่งหนีออกไปแต่ว่า มันไม่ทันครับ เพื่อนก็บอกให้ผมเนี่ยไป target เฮล่านะครับ
Now I see them.
ก็จัดไปครับ ผมก็จะพยายามไปเล็งเฮล่าให้เพื่อนนะครับ ก็จะพยายามดูจังหวะเข้าออกดีๆครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ต้องออกมาก่อนนะครับ พอ support อย่างมาไม่ถึงแล้วมันก็ฮิวไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ นี้พอด็อกเตอร์เขา ulti เนี่ย ผมก็ต้องรีบมาถ่วงแนวหลังเขานะครับ เพราะว่าในจังหวะที่ด็อกเตอร์เขา ulti มาเนี่ยทีมเราก็จะโดนทำอะไรไม่ได้เป็นระยะหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยทีมฝั่งนั้นเขาก็จะเล็งที่จะทำ damage ใส่ ผมก็เลยที่จะต้องแบบเข้าไป แนวหลังเลยเพื่อที่จะได้ไปเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็ให้เขาเนี่ยไม่ทำ damage ใส่เพื่อนเรา ในผมมี ulti ผมก็เปิดใส่สุดเลยนะครับ เพราะใกล้จะได้ point แล้ว ต้องลองวัดดูนะครับว่า จะสู้ได้หรือเปล่า จะไปต่อยเฮล่าแต่ว่าเขามี ulti พอดีครับ โหแล้วตรงนี้ผมพุ่งติด Beacon Raccoon ไม่ใช่ Beacon Raccoon นี่มันเป็นแบบ ไอตัว ammunition ammo อะไรนะ infinite ammo นะครับที่ผมพุ่งไปติดอะ เอา support เติมเลือดให้แล้วก็กลับเข้าไปครับ แล้วทีมเขาก็เหมือนจะ C9 นะครับไม่ได้ contest ตรง payload แล้วก็ชนะไปเลย ด้วยสกอร์ 1-0 แล้วก็เกือบลืมนะครับตอนนี้เนี่ยช่องเรามีการเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ